สวัสดีครับวันนี้เรามาทำบุญกันนะครับ วันนี้ ดูครับดู อุ้ยตกใจอะไรครับ <laughs> ทำบุญที่วัดครับวันนี้ วัดทุ่งศรีวิไล ตำบลชีทวนอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มาครับตามมา ครับมือกล้องครับ วันนี้พานักท่องเที่ยวมาจากอำเภอวารินชำราบนะครับ พานักท่องเที่ยวมาไหว้พระทำบุญครับวันนี้อากาศหนาวครับ
วัดอะไรนะครับพี่ตากล้อง
วัดทุ่งศรีวิไล
วัดทุ่งศรีวิไลอำเภอ
อำเภอเขื่องในครับ
เขื่องในครับจังหวัดอุบลนะครับ มาดูครับว่ามีประติมากรรม อันสวยงาม ตั้งแต่สมัยไหนครับ
อันนี้
ที่นี่ก็เป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งนะครับ
เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ครับของ ชาวบ้าน
นะครับเรามาดูครับเป็นศิลปะ ประยุกต์นะครับ มีจากอินเดียบ้างจากไทยบ้างแล้วก็จากประเทศจีน ใช่ไหม
คล้ายๆนะครับเหมือนครับ นะครับไปครับนี่ เราจะไป ไหว้พระประธานกันนะฮะ ในโบสถ์นะครับ
ค่อยขาเข้า
นะครับเกาะติดชีวิตทำบุญกันนะครับวันนี้
เจ็บที่หัวใจ
ผ่าตัดหัวใจไม่ต้องใช้ยาชาครับ ขาดไม่ได้เลยก็คือเสี่ยงเซียมซีนะครับ เอาครับ
มาดูครับมาดู เรามากราบไหว้นมัสการ ครับเป็นสารีริกธาตุจำลองนะครับ มีประวัติแต่ละที่แต่ละที่นะครับ เป็นที่ สะสมอัฐิของพระพุทธเจ้านะครับ ไม่ได้เห็นใกล้ๆอย่างนี้นะครับ
น้อย
ขัวน้อยขัวน้อย
ขัวน้อยเดี๋ยวเจอกันขัวน้อยครับ
ครับเดี๋ยวเจอกันครับ
ถึงแล้วค่ะ
ขัวน้อยครับ
ขัวน้อย
ตำบลชีทวนอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ค่ะ
ไปครับว่ามันมีอะไรน่าสนใจที่นี่ครับ เชิญครับ
เชิญค่ะ อันนี้นะก็จะเป็นสะพานแต่ก่อนมันจะเป็นสะพานไม้ไผ่นะคะแต่ก่อนคนโบราณแถวนี้เขาจะบอกว่ามันจะเป็นไม้ไผ่มันเป็นทางเข้าวัดใช่ไหมคะ
เป็นไม้ที่เขาทำโลงศพ
เป็นไม้ อ๋อ ค่ะ
สำหรับให้ ให้พระภิกษุสงฆ์
อ๋อ
เดินบิณฑบาต
เห็นไหมลอยเต็มเลย
ปลามันค่อน ไม่ครับ ชีวิตชาวนา
ชีวิตของเรามีอะไรนะครับ
มีแต่ควายนะคะเนี่ย
อืม
ชีวิตของฉันไม่ได้คายเคียงข้าง
อันนี้คือเราเดินทางมาจากช่องไหนคะเนี่ย
ครับช่อง EPC ครับ
EPC Channel
อ๋อ EPC Channel คือเราอยู่ในอำเภอ
เขมราฐครับ
ถ้าอำเภอสีทวนใช่ไหมคะ
ไม่ใช่อำเภอเขื่องใน
เอาไปข้างใน
เอาอำเภอเขื่องใน อำเภอเขื่องในคือบ้านสีทวนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้คือเขาเรียกว่าขัวน้อยใช่ไหมคะ
หัวน้อย
ใช่
อ๋อ
ครับ
ครับใช่ใช่
โอเคค่ะ อันนี้คือทางเข้าวัดเหรอหรือทางเข้าอะไร
วัดครับวัดอีกวัดหนึ่งวัดบ้าน
หนึ่งคือวัดบ้านของอำเภอสีทวนใช่ไหมคะ อ๋อ
อ๋อพอดี
บรรยากาศสวยมาก
ใช่แล้วนะ
อุ้ยเอากระปูให้หน่อยค่ะ
เอากระปูก็มา กระปูมีกระปู
อยากได้นั่น